สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับผมสองคนอีกแล้วนะครับผมก็เจครับ หรือในเกมชื่อในเกม X-Cover นะครับผมหัวหน้าทีม MiTH ครับผม
ผมนายจรัสขัดจรวดครับ จากมิตรจีซีครับ
โอเคครับ ก็วันนี้นะครับกลับมาพบกับผมสองคนนะครับ วันนี้ก็มี สินค้าใหม่จากทาง SteelSeries นะครับผมแนะนำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็เป็นรุ่นอัปเกรดนะครับ ก็อยากรู้ว่าแม่นกว่าเดิมยังไง เดี๋ยววันนี้จะมารีวิวให้ดูกันครับ คืออะไรครับต้นโชว์หน่อยครับ
ตัวนี้
<laughs> ไม่ใช่
เอาไม่ใช่นะ
เอา mouse มาเอา mouse มาโหตลกตลอดครับคนนี้ครับนายจรัส
นี่ครับ แยกกัน
โอ้นี่ใส่เสื้อขาวดำมาพอดีครับ ก็นั่นก็คือ Kana V2 นั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาคร่าวๆนะครับของตัว packaging ของตัว Kana V2 นะครับ น้องๆหลายคนอาจจะ สงสัยนะครับว่าเอ้ยกล่องมัน packaging มัน เปลี่ยนแปลงไปหรือเปล่านะครับ ก็เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังนะครับ ก็คือ SteelSeries นะครับผมจะเปลี่ยนโทนสี packaging ใหม่ ก็คือจะเน้นที่สีดำและก็สีส้มนะครับ แล้วส่วนกล่องของตัวเจ้า Kana V2 เนี่ยจะเป็นตัวที่อาจจะเป็นดีไซน์ของกล่องที่เปิดนะครับ จะโชว์ตัวสามารถจับแล้วเพื่อลองจับหรือลอง test ขนาดของ mouse ได้นะครับ ส่วนด้านข้างด้านหลังก็จะเป็นรูปแล้วก็เป็น รายละเอียด ของสเปคเหมือนเดิมนะฮะประมาณนี้จะแตกต่างจากตัวของเดิมที่กล่องจะเล็กกว่านี้นะครับ แล้วก็ต้องเปิดปิด ประมาณนี้นะครับผมก็ถือว่าสวยขึ้นแล้วก็ดุขึ้นสะดุดตาขึ้นครับผมก็เดี๋ยวต่อไปจะให้พี่ต้นนะครับ แกะดูแล้วกันว่าข้างในมีอะไรบ้างครับผม นี่นะครับก็จะเป็นนะครับหน้าตาของตัวเจ้า mouse Kana V2 นะครับ แล้วก็นี่ครับในแพ็กเกจจะมีแถม manual หรือคู่มือมาให้ด้วยนะครับ แต่สิ่งที่น่าเศร้าครับน้องๆครับ
อะไรวะ
แพ็กเกจนี้ไม่มีสติกเกอร์ SteelSeries ครับผม
ติ๊กเกอร์อยู่ไหน
<laughs> ไอ้ต้นกลับมาก่อน โอเค
แม่งเอ้ยหาติ๊กเกอร์ไม่เจอ
ก็เดี๋ยวเรื่องสติกเกอร์เราพักไว้ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวค่อยไปตามหากัน ก็เดี๋ยวมาดูหน้าตาแล้วก็สเปคของมันอีกครั้งหนึ่งก่อนละกัน ก็นี่นะครับ ตัวแรกเดี๋ยวหยิบสีดำขึ้นมาก่อนนะครับ หน้าตาดีไซน์จะคล้ายๆเดิมนะครับ จุดสังเกตจุดแรกนะครับ เรื่องของสายนะครับ ก็จะเป็นสายถักนะฮะแล้วก็เป็นสีดำแล้วก็มีลายของสีส้มเพิ่มเข้ามานะครับ หน้าตาเหมือนเดิมนะครับคร่าวๆ แล้วก็จะมีด้านข้างนะครับ ปุ่มมาโครจากเดิมจะเป็นสีเดียวกับตัว mouse นะครับ ก็เปลี่ยนเป็นสีส้มนะครับ ด้านหลังก็เป็น เป็นลายใสสีส้มเหมือนเดิมนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูสีขาวกันครับ สีขาวก็ลักษณะคล้ายๆกับสีดำนะครับ ก็เหมือนกันปุ่มด้านข้างจากเดิมเป็นสีขาว พื้นด้านล่างเป็นสีขาวนะครับ ก็กลายเป็นปุ่มมาโครสีดำแล้วก็พื้นด้านล่างเป็นสีดำนะครับ ก็ถือว่าเป็น ดีไซน์แล้วก็สีสันแบบใหม่นะครับ เพิ่มสีสันเข้ามาให้ตัวสีขาวไม่จืด ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ ก็ส่วนสเปคนะครับ จุดแรกนะครับก็คือเรื่องของ CPI นะฮะจากเดิมเนี่ย เจ้าตัว Kana V1 เนี่ยจะ max ที่ 3,200 นะครับ ตัวเจ้า Kana V2 ก็จะเปลี่ยนเป็นอัปเกรดขึ้นเป็น 4,000 นะครับ ส่วนค่า frame rate นะครับ จากเดิมเนี่ย 3,600 นะครับ ก็อัปเกรดเป็น 6,400 นะครับ เยอะขึ้น ก็คือการันตีได้เลยว่านิ่งขึ้นนะครับ แม่นขึ้นละเอียดขึ้นแน่นอนนะครับ ส่วนอีกอันนึงครับ อันนี้น่าสนใจ ก็คือตัวของสวิตช์นะครับ นี่ตัวนี้ ก็คือจากเดิม Kana V1 เนี่ยจะเป็นสวิตช์ที่ค่อนข้างออกแนวแข็งๆนิดนึงนะครับ ตัวนี้ตัวเจ้า Kana V2 จะเป็นสวิตช์ Omron นะครับรองรับการกดได้ 5 ล้านครั้ง จะเป็นสวิตช์ตัวเดียวกับตระกูลเซนเซรอขึ้นไปนะครับ ก็ทำให้คลิกง่ายขึ้นนุ่มขึ้นนะครับ เสร็จปุ๊บ ส่วนต่อมาก็คือในส่วนของตัวเซนเซอร์นะครับ ตัว Kana V2 ที่เขาบอกว่าทำไมอัปเกรดแล้วแม่นขึ้น ก็เพราะว่าเซนเซอร์ก็เปลี่ยนเหมือนกัน เซนเซอร์จะเปลี่ยนเป็น Avago 3090 นะครับ ถือว่าเป็น Optical Sensor ที่นิ่งมากที่สุดตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของกายหรือ feet ใต้ mouse นะครับ จะใช้วัสดุที่ดีกว่าเดิม จะไม่ลื่นและไม่มันไม่หนืดจนเกินไปทำให้การ control ง่ายขึ้นนิ่งขึ้น smooth ขึ้นนะครับผม หลักๆคร่าวๆจะเป็นประมาณนี้ เดี๋ยวให้พี่ต้นลองยิงให้ดูกันในเกม Point Blank ครับผม
ไป เอาละครับ เรามาดูระหว่าง Kana V2 กับ Kana V1 นะครับ เจ้า Kana V1 ก็จะเป็นพื้นผิว rubber นะครับ ส่วน Kana V2 ก็เป็น rubber ผสม glossy นะครับ ดีไซน์อาจจะสวยกว่า V1 นิดนึงนะครับ ข้างๆจะเป็นปุ่มส้มครับ แต่ว่า V1 จะเป็นปุ่มดำ สองข้างนะครับ แล้วก็มาดูคลิกระหว่างคลิก V1 กับ V2 นะครับ เจ้าคลิก V1 อาจจะแข็งไปนิดนึงนะครับ แต่ว่า V2 จะนิ่มมากครับ ผมจะตัดเข้าไป เล่นกันนะครับ ครับ เรามาดูกันนะครับ ผมจะเล่นทดสอบเกม Point Blank ให้ดูนะครับ นี่นะครับ ยิงกดค้างครับ ออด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 กระสุนก็เบี้ยวไปแค่ซ้ายขวาซ้ายขวานะครับ เดี๋ยวผมลองยิงเกียร์ให้ดูดีกว่า เทพผมว่าเทพนี่ไง headshot Kill triple kill ชิงตอกเกอร์ ชาแล้วพอแค่นี้ก่อนดีครับเราไปสรุปกันดีกว่าครับ
เป็นไงกันบ้างครับกับ step การเล่นแบบเทพๆของพี่จาเมอร์นะครับผม ได้ข่าวมาว่าพี่เขาแอบขโมยไปเล่นตั้งนานแล้วครับผมจริงหรือเปล่าครับพี่จาเมอร์ครับ
คุณบอนามสมมุติเขาแอบให้ผมเล่นครับ ผม
คุณบอเหรอครับ
ครับคุณบอครับ
โอเคนามสมมุติใช่ไหมครับโอเคโอเค
ใช่ครับผมก็จริงๆผมก็ไม่ค่อยอยากเล่นนะครับแต่เขายัดเยียดมาให้ครับ
โอเคครับแล้วมันเป็นไงบ้างครับแต่ที่ลองเล่นแล้ว
ก่อนอื่นนะครับผมเล่น Kana V1 มาก่อนแล้วครับแล้วก็มาเล่น Kana V2 ตัวนี้ก็ มันนิ่งมากครับแล้วก็ผมชอบดีไซน์ที่ อะไรดีไซน์ที่เป็นสีใหม่อะไรใหม่ๆผมชอบมากเลยครับ
อ๋อโอเคก็คือคนเก่าๆตัวเก่าเลิกทิ้งไปเลย
เลิกหมดแล้วครับ
หา คนใหม่ไปเลย
ใช่ครับวงแฟนผมเลิกทิ้งหมดครับหาใหม่หมดเลยครับ
โอเคโอเค โอเคครับผม อ่าฮะ โอเคก็ยังไงก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับกับเจ้า Kana V2 ตัวนี้ครับทั้งสีขาวและสีดำนะครับผมสุดท้ายนี้นะครับผมก็ต้องขอขอบคุณนะครับสปอนเซอร์ผู้ใจดีของเราทั้งสองท่านนะครับได้แก่ CM-Network นะครับผมแล้วก็ SteelSeries นะครับผมขอบคุณมากครับวันนี้เดี๋ยวขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ